สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสามทุ่ม
สวัสดีค่ะ
มาเซ็นทรัลค่ะ มาทำไม
มาเซ็นทรัลยามดึกทำอะไรคะเด็กจิ๋ว
มาทำไมคะ
มาซื้อกระเป๋า
พรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่มาเรียนแล้วเด็กจิ๋วจะเป็นไง
มาซื้อกระเป๋า มาลื่นอ่ะ หนูจะไปจีน ไปเรียนซัมเมอร์ที่จีน
ไปแต่เช้าตู่เช้ามืดอ่ะ
ทีนี้แบบของมันไม่พอขาดหลายอย่างมากก็เลยต้องมาห้าง
หาแล้วไม่เย็บเอาฮะ
โอ้ย
เออไม่มีเข็มกับได้ค่ะ
ไปซื้อกระเป๋าตังค์อย่างแรกเลย กระเป๋าสตางค์จริงๆกระเป๋าสตางค์มีแต่เป็นแบบกระเป๋าใส่บัตร
ถูกต้อง
ซึ่งมันไม่ได้มันต้องใส่แบงค์ได้ด้วยแล้วใส่เหรียญได้ด้วยใส่บัตรได้ด้วยในกระเป๋าเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ อืม
ซึ่งเขามีที่เป็นไอ
พับพับอย่างเงี้ย
cinnamon roll อะแล้วมันพับสามตอนใช่ไหม
พอเงินออกมามันจะเป็นอย่างเงี้ย
ก้อนเงินเป็นก้อน
ก็ไม่เป็นไรนี่
ไม่แล้วมัน
ไม่มันฟูหมดเลยจริงๆ
อืมก็หยิบใช้ยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
เขาบอกว่าเมืองจีนไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้เงินสดในจิ๋ว
ใช้สแกนเอาใช่ป่ะ
อืม
แม่เนี่ยแม่ก็แลกไปให้เขาแค่ส่วนหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
อืมเดี๋ยวไม่เอา
ไม่แกบอกว่าไว้ใช้ซักผ้าทุกวันนะ
อ๋อเอาเหรียญสักห้า
ไม่เกี่ยว
น่ารักมาก
อันนี้ต้องการน้องจิ๋ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
จริง บอกพี่เขาวันนี้
อ๋อน่าจะ
เฮ้ยไอ้กระดูกหมาก็น่ารักนี่
เดี๋ยว
เฮ้ยหมานี่น่ารักกว่านี่
เออลายมันน่ารักดี
ไม่โบน่ารักกว่ามีใส่บัตรได้ด้วย น่ารักเนาะ
ดูจะเอาไอ้ Griptok ด้วยเหรอ ดูจะเอา Griptok ด้วยเหรอ
เฮ้ยหรือว่าเป็นแค่แบบนี้เนี่ยเอาไปติดหลังเคสอ๋อไม่ใช่
แล้วกระเป๋าสตางค์อะ
เพราะเรามีเคสใส่อยู่อันนึงนะ
เดี๋ยววันนี้มาทำอะไรนะ
เอาสิกระเป๋า
ห้างจะปิดแล้วยังไม่ได้เลยใช่ไหม
ห้างจะปิดแล้ว
เรารีบไปก่อนไหมเรารีบไปก่อนไหมคะมันมันแพงอ่ะ
โอเคงั้นก็เดี๋ยวคิดดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนไปดูกระเป๋าตังค์ก่อน
ขอบคุณมากเลย
ไปดูกระเป๋า
มันจะปิดแล้ว
ครับ
ตังค์ก่อนขอบคุณนะคะว่าเดี๋ยว
ขอบคุณมากค่ะ อืมไม่ถูกจริต
อ่าไม่ชอบอ่ะไป ดูแว็บนึงก็รู้ว่าไม่ชอบ
มันเป็นแบบสามส่วนอีกแล้วแม่
เออใช่
มันเป็นแบบงอสามอีกแล้วอ่ะ
ไม่ไม่แต่ว่าเขาไอ้นี้ไง
แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว
เออใช่มันเป็นสามส่วน
มันเป็นแบบสามส่วนอีกแล้ว
หนูจะเอาแค่แปะอย่างงี้ใช่ไหม
เหมือนเดิมเลย
ไหน
อ๋อมันเป็นพับครึ่ง
นี่ไงใส่เหรียญได้ด้วย
แต่ว่าไม่ ลายไม่
เหมือนเดิมเลย
ไม่ชอบลายใช่ป่ะ
มีกระเป๋าตังค์อีกไหมคะ
มันมันอาจจะอ้วนไปสำหรับพิมพ์ไง แล้วแม่ไปว่าไอ้พิมพ์บอกว่า
ไม่ก่อนเดินออกจากร้านแค่บอกไม่เป็นไรค่ะแม่ไปบอกมันอ้วนไปนิดนึงอะค่ะคือ
คือมันไม่ได้ไปไม่ได้ว่ากระเป๋าเขา
แม่จะไปตำหนิกระเป๋าเขาต่อหน้าเขาทำไมอะ
แต่ว่าว่ามันไม่ตรงกับความต้องการของ
อ่ะโอเคโอเค
แล้วจะไปร้านไหนอ่ะ
เรา
ขึ้นขึ้นไปไปไปทำหลังคิดไป
ชาวเซนคิดอยู่ไหน
เฮ้ยปิด
อ้าว Opening in June
อ้าว
บรมทำไมปิดวันนี้
ปิด
นี่เราก็มาดูในห้างนะคะ
คลิปลิงก์เดี๋ยวแม่จะได้แล้วเนี่ย
นี่น่ารักไหม
Guess อุ้ย Guess น่ารักโอ้ยเคยซื้อ
เพราะแต่มันเป็นอย่างเงี้ย
เคยซื้อให้เจนิวเจแนน่ารักมาก อุ้ยใบเล็กไปป้าเดี๋ยวใส่แบงค์ไม่ได้
เออเออนั่นสิคะ
แต่น่ารักนะ มีเป็นแบบลายลายดอกนูนด้วยน่ารัก
ตาชอบแบบนี้นะ
น่ารักสีแบบแบบ
ทำไมมันเป็นอย่างงี้ทุกอันเลยอะแบบ ตุ่มๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ตุ่มๆเนี่ยเหมือนกระเป๋าแม่ไงมันมันมันฮิตนะแต่มันน่ารัก อ้าว แล้วมันใส่แบงค์ยังไงอ่ะ
นี่นี่
ไม่ได้
ดูไว้นะถ้าหนู texture หนูชอบ texture เงาๆอย่างงี้
อ๋อ
อ๋อ
เป็นซิปไงคะ
มันมันเป็นซิปหมดแต่ว่าแม่ว่าจะบอกว่า
เอานี้ไหม
zip around มันดี
เฮ้ยอันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้ไหม
เออที่เหมาะกับหนูแบบนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้
อันนี้เท่าไหร่เก้าร้อยเก้าสิบใบเล็ก ใบเล็กใบใหญ่เท่ากันเหรอคะ อ๋อ ตอนนี้เขาเซลล์อยู่
ฮะ
one price
เฮ้ยเอาสิคะ
เฮ้ย พิมพ์ อันเนี้ยก็ดีนะเพราะมันเล็ก
ไม่ถ้าเราซื้อไปใหญ่สิมันเท่ากันแต่เราได้เยอะกว่านะ
นี่เลยเท่ากันเหรอ
ตลกอ่ะ
แล้ว
สองพันเก้าลดละเก้าร้อยโอน
เก้าสิ
อันนี้น่ารักกว่านี้
เออเออชอบแบบนั้น
ลายน่ารักกว่า
แล้วเป๋าสะพายก็ราคาเดียวกันนะ
คือไออันนี้เอาออกได้อ๋อ
เออมันไม่ตุ่มตุ่ม
เอาออก เอาออกได้ด้วยลูก อุ้ยน่ารัก
เฮ้ยจิวจิว
ไม่ถูกถูกถูก
อ่ะ
นี่นี่นี่
ถูก
ฉันชอบ
ชอบแบบนี้
เอาแย่แล้ว น่ารัก
ตาซื้อให้เอาไหม
โอ้ยเดี๋ยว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  เอาปลาซื้อให้เหรอเอาสิคะ
อันนี้คืนก่อนค่ะ
เอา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 เฮ้ยน่ารักเนาะ
เฮ้ย เหมาะกับแม่ป่ะ
เอาสีดำบ้างไหม
เออเหมาะเหมาะ
ป้าเอาสีดำบ้างไหม
เออเขาไม่เคยมีสีดำแต่ใบนี้น่ารัก
เป็นแต่มันดูมันไม่ค่อยเหมาะกับหนูนะ
เฮ้ยน่ารักออก
เหรอ
ใบนี้มีเหมาะดูมันอ้วนอ้วนแม่ว่าอันนั้นน่ารักเหมาะกับพิมพ์
เอาไหนดีคะเออ
ไหน
กระเป๋าตังค์อ่ะ
อันนี้ต้องแล้วแต่ตัวหนูเลยลูกเพราะว่ามันมันแล้วแต่ฟังก์ชันการใช้งานเลย
แล้วแต่หนู ใช่อันนี้มันก็จะใหญ่นะ
แป๊บนึงฝากถือหน่อยค่ะ นี่มันชมพูไง
ไหน
มันน่ารักดีมันชมพูอ่ะ
คนละสีเหรอ
ชมพู
อ๋อ ถามพี่เขาก็ได้ว่าอันเนี้ยมันมี แบบนี้มีใบเล็กไหมคะ สีนี้แบบนี้ อันนี้มันคนละสีกัน ใบเท่านี้ อ๋อ นี่ไง ใช่ป่ะเออ
อืมอืม แป๊บนึงนะ นี่ใส่บัตรได้เยอะด้วย
อืม แล้วนะหนูเพราะว่าหนูต้องคิดว่าเออเดี๋ยวกลับมาแล้วไปใช้กับกระเป๋าตังค์หนูได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย อ๋อ อันนี้ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันจะใส่ใส่ใส่เงินไม่ได
อ๋อ
้
อันนี้ไหม
รุ่นเนี้ยมันใส่เงินไม่ได้
อันนี้ไหมคะ
ก็ดีนะ
ใหญ่ไปไหมพิมพ์ คิดดีๆ
เดี๋ยวแต่กระเป๋าสะพายที่หนูจะเอาไปอ่ะมันต้องใส่กระเป๋าเงินได้นะ
ก็เธอเอาไอ้เมย์เมย์ใบเท่าบ้านไปไม่ใช่หรอ
อ๋อเออใส่ใส่ใส่ได้ใส่ได้ชอบอยู่ชอบอยู่
หรือว่าจะเดินดูก่อนยังดูไม่ทุกทุกร้านเลยอ่ะ ดูให้ทุกร้านก่อนอันนี้มันยังไม่ปิด
อ๋ออันนี้กี่โมงอันนี้กี่โมง
ยังไม่ครึ่งเลย
ยังมีเวลาลูกยังมีเวลา
อ๋ออันนี้อันนี้คุ้นๆมากเหมือนแบบศิลปินเคยไปถ่ายแบบ
ยี่ห้อเอล อืม
ใช่ไหม
แต่ว่าอันนั้นน่ารักอันนั้นสวยกว่านะ
มันข้างในมันดูอย่างนี้เนาะใช่ไหม
มันก็สวยกว่า
ใช่
หรือแบบนี้ก็ก็ไม่ค่อยนะ
แล้วแต่หนูอ่ะแล้วแต่หนู
พูดจาอะไรอย่างนี้ทำไม
แต่แม่อยากให้ดูทั่วๆก่อน
ทั่วแล้ว
นี่ก็เอล สมัยก่อนแม่ก็ใช้ยี่ห้อเนี้ย
หนึ่งคือตอนนี้แค่หนูลังเลก็คือแค่อันนั้นหรือว่าจะไปดูชาวสันทีพรุ่งนี้
นี่ยี่ห้ออะไรอะ
อันนี้คือที่ลังเลแค่สองอันเพราะอันอื่นไม่ไม่น่ามีแล้วก็โอเคนะแต่ว่าไม่ได้ชอบเท่าแบบชาวสันชีอย่างนี้
มันผู้ใหญ่ไปนะ คลิปลิงนี่ไม่ชอบหรอกใช่ไหม
คิดเป็นคือหนูมันมีแบบประสบการณ์แย่ๆกับเขาเยอะมาก
เพราะอะไรอ่ะ
หนูจำได้ว่าตอนเด็กหนูกลัวอีลิงอันนี้มากเลยอะ
อ๋อโคบิงโท
กลัวลิงหนูไม่ชอบ
ก็แต่ลิงออกสิคะ แต่เช้าอาทิตย์เหมือนเหมือนถูกจริตกับหนูเนาะ
เนี่ย อย่างเงี้ยน่ารักเห็นไหม
เออก็ถูกจริตกับหนูชาวอาทิตย์ไปเท่าไหร่
นี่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  นี่เห็นไหม
สองพันสามพันนะสองสามพันนะ
สองสามพัน
เราพรุ่งนี้พาไป
งั้นลองไปดูพรุ่งนี้ก็ได้
ทำไงดีถ้ามันไม่มีแบบสมมติในช็อปมันหมด
ก็มาซื้อที่นี่ใช่ไหม
งั้นวันนี้ก็จบแล้วเหรอคะ
วันนี้ไปหาข้าวกิน
เอาเหรอ
<laughs> หรือยังไงอะ
เดินซื้อของแม่เดินซื้อรองเท้าอันนี้คือจบแล้วใช่ไหมคะเราไม่ต้องเร่งแล้วใช่ไหมคิวแล้วโอเค
แต่กระเป๋าสะพายเมื่อกี้น่ารักนะไม่ชอบ กระเป๋าดำเมื่อกี้ไม่ชอบเหรอกระเป๋าสะพายอะไม่ได้ชอบมาก
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
น่ารักจะไปดูซองพลาสติกซาริโอปะ
คืออะไรคะ
ก็เมื่อกี้บอกว่าเอาหาซองใส่พาสปอร์ตแล้วหนูไม่ยอมเอาซองของแม่
อ๋อไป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 
นั่นเลย
เคยเอากับเอาใส่ในกระเป๋าแล้วน้ำมันหกใช่ป่ะพาสปอร์ตพองหมดเลยที่ปั๊มปั๊มแบบหมึกละลายอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบตอนหลังๆเวลาเดินทางเราจะเอาใส่ซองไม่มันก็เช็ดทันอะแต่
แล้วต้องไปทำใหม่เหรอคะ
เอ้าซื้อซิปล็อกไง
ว่ามัน เอามาสิ
ฮะ
นี่ที่เพื่อนหนูซื้อมาให้เป็นแบบไหนนะนี่เหรอคล้ายๆแบบนี้
เป็นตุ๊กตาแบบใช่ใช่ประมาณนี้แต่ว่าไม่ไม่ใช่แบบน่ารักกว่านี้ โอ้โห
มันจะเป็นกระเป๋าคล้ายๆกระเป๋าดินสอเป็นซองๆอ่ะหนูจะเอาคุโรมิใช่ไหมใช่พอดีเลย
อ๋อ
พอดีกับไอ้เนี่ย
เฮ้ยน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมันแพงว่ามันมีหลายลายว่าว่ามีลาย
เอาไหม มีลายเดียวค่ะ
นี่นี่อันนี้แต่อันนี้จะเป็นป่องๆ
ไม่ถูกขนาดนี้
ไม่ใช่หรอก ไม่มีทาง
ราคาพิเศษเก้าสิบเก้าบาทปกติสองร้อยยี่สิบห้า
ใส่พาสปอร์ตพอดีเลย
อุ้ยซื้อสิบอันเลย
บ้าแล้วป้า
เป็นไปไม่ได้ทำไมมันเก้าสิบเก้าปกติของซานริโอมันแพง
ป้ามี cinnamon roll เอ้ยพิมพ์มี cinnamon roll ด้วย
เอาคุโรมินี่แหละ
นี่คือโบท
นี่กระเป๋าดินสอเอาไหม
เดี๋ยวนะ ให้ทาย
สามร้อย
ร้อยเก้าสิบห้า ทำไมมันถูกกว่าอันเนี้ยเฮ้ยทำไมมันแพงกว่าอันเนี้ย
แพงกว่า เออนั่นสิ
อันนี้มันน่าจะแพงกว่าหรือเปล่าคะ
ก็อันนี้มันเซลล์ มันเซลล์
มันเซลล์ไงมันเป็นแบบ
ไม่มันต้องดูว่ามันเป็นของยิป
บางอันผลิตในจีนหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
made made in China หรือ made in Japan พิมพ์กระเป๋าดินสอเอาไหม
อ๋อ ไม่
ไม่ชอบใช่ป่ะ
หนูต้องการกระเป๋าดินสอใหม่พอดีเพราะตอนนี้กระเป๋าดินสอมันเน่ามาก
ก็ไม่เกี่ยวแม่ถามแล้ว
ไหนคะอยู่ตรงไหนคะ
อันริมสุดเนี่ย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 
หนูไม่ค่อยชอบ texture แบบนี้ค่ะ
ไอ้เดี๋ยวเขาไปชอบตัวนี้แต่เมื่อไหร่จะได้
อ๋อ ตั้งแต่ไม่นานมานี้เองอะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะเอาวันนี้ อ๋อไม่ได้เอา ตกลงอันบัตรอันนี้เอาไปทำอะไรอันนี้จดหนังสือไม่พอ
เอาแค่สองอันนี้ เออพอค่ะไปไม่คือแค่จดคำศัพท์จีนนิดๆหน่อยๆไง
เอาเอาเล่มใหญ่กว่านี้ไหม งั้นไอ้โน้ตแบบเนี้ยมันก็มีแล้วนะมันมีแล้ว
อืม ร้อยเองร้อยหนึ่งเอง มันไม่มีลายที่มันดีขนาดนี้ค่ะ แป๊บนึงหากระเป๋านักเรียนก่อน
แฟ้มไหมแฟ้ม
ไม่ตอนนี้จะเอากระเป๋าดินสอค่ะ
นี่ป่ะแบบนี้ป่ะนี่อะไรต่ออะไร
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบใส่พวก
เนี่ยเป็นสีม่วง
อุปกรณ์อาบน้ำ
อ๋อ
แม่
หืม
กล่องใส่อุปกรณ์อาบน้ำค่ะ
เออทำไมที่บ้านมีแล้วเอาถุงอะไรก็ได้ไป
มองไง
แพงแน่ๆเลยหน้าตาแบบเนี้ย ไหน
หกร้อยเก้าสิบห้าบาท อันนี้ made in China
ต้องเป็นนี้แพงอ่ะ
มันแล้วแต่ว่า made in อะไรเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ made in China
ก็ใช้หน้าเอง
หน้าตา โอ้ย
อ๋อมันเล็กเนาะ
ใส่ได้น้อยมาก
กระเป๋าตังค์เหรอ
ไม่เมโลดี้ อันเนี้ยอ๋ออันนี้มันไว้ใส่พาสปอร์ตโดยเฉพาะป่ะ ใช่ป่ะ
เหมือนจะไม่ใช่นะคะ
เออเออไม่ใช่ใช่เนี่ยเอาพาสปอร์ตเสียบตรงนี้ไม่เชื่ออ่านดู
Multi purpose
ไม่ใช่นี่กระเป๋าสตางค์
อีกแล้วค่ะ
anti-bacteria ด้วย
ฮะ
ไม่รู้มันเกี่ยวกับ anti-bacteria ไหม
โอ้ยอะไรอ่ะ สมุดใส่รูปเหรอคะ นั่นน่ะสิคะมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ
อืมไว้ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยน่ารักนะ สมุดโน้ตหรือเปล่าแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันเป็นคุโรมิเวอร์ชันขาวอ่ะ
นี่คืออะไร
แล้วมันตายยังไงวะ ฮะลูก
บอกสะพาย
กระเป๋าใส่เครื่องสำอางหรือเปล่าคะ
กระเป๋าสะพายป่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันไม่ใช่สะพายอ่ะ
กระเป๋าใส่จุกกระจุกกระจิกอ่ะ น่าจะแพงกว่านี้
กระเป๋าเครื่องสำอางมันคือกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ
เป็นพันแน่
ให้ทาย
หลายพัน
ปาให้ทายเท่าไหร่
โอ้
สองพันกว่า
ห้าร้อย
เจ็ดร้อย
โอ้จริงเหรอแม่ถ่ายว่าเป็นพัน
หน้าตาดูแพงเพราะมีอันนี้เนาะ
อืม
นี่ไงกระเป๋าดินสอนี่ค่ะแม่
เอออันนี้ก็กระเป๋าดินสอได้อุ้ยน่ารักเออเจอละ
ไม่น่ารักมา ก
ไอ้นี่ใครอ่ะ
น่ารัก เออเพื่อนเขาค่ะ
เออไม่น่ารักเพราะเพื่อนเขาเนี่ยแหละ
เฮ้ย
น่ากลัว
ดูราคาก่อน
หนูให้ป้าทาย
แม่ถ่ายแม่ถ่าย
สามร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยสี่สิบเก้า
พอแม่เห็นป้ายแล้ว
ใช่ไปอยู่นี้ พิมพ์ซินนามอนโรสวยมาก
มันไม่คุโรมิสิคะ
สีฟ้าสวยเนาะ
วิแต่ก็จริงเนาะ
เออ
ไม่เป็นไรให้อภัย
ไม่เม น่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่มีเหรอ
น่ารักสีม่วงด้วย อีกข้างก็สีฟ้า
นี่คือราคาเซลล์เหรอคุณแม่เท่าไหร่นะคือ
ใช่ ลดแล้วป้ายแดง
เหลือ
หนูเอาอันนี้แหละ เอานี้ค่ะ
เนี่ยกระเป๋าดินสออันนี้คืน บอกแล้วอันนี้แต่คุณละมีเอาเนี่ยมันเป็นว่าแมวมีตัวเนี้ยมันเลยไม่สวย
อืมในคุโรมิมันไม่คอลเลคชันไม่น่ารัก
อันนี้น่ารักเนาะ
เฮ้ยไมเมเขาเป็นตัวอะไรอ่ะ
แกะ
แกะเป็นเพื่อนเขา
แกะเป็นเพื่อนเขา
แล้วตัวเขาเป็นอะไรอ่ะ
ตัวเขาเป็นกระต่ายไง
ตัวเขาเป็นอะไรอ่ะ หรอ
อืมมันเมโลดี้เป็นกระต่าย
ไม่รู้แล้วอ่ะเพราะว่าบางทีแบบซินนามอนอยู่ดีก็เป็นหมาอย่างเงี้ยนึกว่าเขาเป็นกระต่ายมาตลอดชีวิตนึกว่าเป็นตัวเมียเขาเป็นตัวผู้ด้วย เฮ้ยนี่คืออะไรอะไรมันน่ารักมากเลย
อืม
นี่อันนี้ก็น่ารักพี่
น่ารักเนาะแม่ดูอันนี้นะแม
อู้จะจะไห่น อะไรอ่ะ ไม่น่ารักอันเนี้ย
ไม่รู้ค่ะกระเป๋าจิ๋ว
กระเป๋าใส่พวกเครื่องสำอางอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอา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  ถ้าอันเนี้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าน่ารักกว่า
มันเรียบไป
เอาก็หนูชอบ
อ๋อ เขาไม่ชอบผ้าแบบนี้
ใช่ใช่หนูชอบผ้าอย่างนี้
ไหนหนูชอบผ้าแบบไหน
เนียนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จะเลอะง่าย
อันนี้อันนี้ค่ะ
วันนี้นะ
ค่ะพอแล้วจบแล้วแต่มันได้เพิ่มอีก
อ่ะพอละพอละพอละต้องจ่ายตังค์แล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวหาพนักงานก่อน
แต่มันจะบานปลาย ได้โปรดอย่ามองตา
พนักงานไปไหน
ของเธอ จบไปแล้วนะคะภารกิจมาเดินเซ็นทรัลวันนี้พรุ่งนี้จะไปดูชาวสันคีที่สาขาอื่น
ไม่ได้กระเป๋า แต่ว่าได้ไอ้นี่มาแทน
เปิดจูนะมันเปิดจูนะมุแง
ซันริโอ อะไรนะ เปิดจูนงุแง
มันเปิดจูนไงมุแง
แปลว่าอะไร
อะไร
เปิดจูนมุแง
เป็นเศร้าไงเศร้าไงคะทำไมต้องเปิดจูน